รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับเรื่องราวของธุรกิจเศรษฐกิจการลงทุนในยุคแห่งความเป็นดิจิทัลเนี่ยน่าคุยกันทั้งสิ้นเพราะจะได้รู้ว่าตกลงแล้วใช้เป็นไม่เป็นเพื่อธุรกิจจะได้รอดหรือไม่รอดนะครับแม้แต่เรื่องของธุรกิจการจัดงานอีเวนต์สารพัดสารเพต่างๆเกิดเด็กรุ่นใหม่คนหนึ่งที่ต้องการอยากจะจับเรื่องธุรกิจนี้ให้เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
เราไปเจอ pain point ที่ว่า
อ่าฮะ
ทำไมสถานที่หรือการหา supply ในอุตสาหกรรมอีเวนต์เนี่ยมันหายากซะเหลือเกิน
อ่า
มันไม่มีส่วนรวมอย่างนี้ในหลายประเทศเนี่ย
ครับ
เขาเริ่มมีกันแล้ว
อ๋อ
เราเริ่มกลับมาศึกษาในตลาดในประเทศไทยดูว่า
อ่าฮะ
มันมีไหมแล้วถ้าเราทำได้ดียิ่งขึ้นไปกว่าเจ้าอื่นได้ไหม
อ่า สนับสนุนโดย Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition โอ้นี่ได้ข่าวว่าแพลตฟอร์มตัวนี้เพิ่งผ่านมาได้ประมาณ2ปี
ครับใช่เลยครับเมื่อเรามองดูธุรกิจตรงอีเวนต์เนี่ย
ครับ
pain point มันอยู่ที่จุดไหน
อ่า
ตัวนี้ผมลองเข้าไปศึกษาแล้วก็มี experience มีประสบการณ์ในด้านนี้ด้วยนะฮะก็คือเราไปเจอ
ครับ
pain point ที่ว่า
อ่าฮะ
ทำไมสถานที่หรือการหา supply ในอุตสาหกรรมอีเวนต์เนี่ยมันหายากซะเหลือเกิน
อ่า เออก็จริงนะ
พอเราลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าเราค้นหาอะไรได้ง่ายขึ้นในชีวิตประจำวันบ้าง
ครับ
ผมมองอย่างใกล้ตัวอย่างเช่นโรงแรม
โรงแรม
ครั้งสุดท้ายที่เราจองผ่าน agent ในครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่เวลาเราจะไปทานร้านอาหารเดี๋ยวนี้เราอ่านรีวิว
อ่า ถูก
เรามีหลาย ๆ แบรนด์เข้ามาช่วยในการตัดสินใจ
ใช่ครับ
แต่พอเรามองในเรื่องของธุรกิจอีเวนต์เนี่ยเราจะจัดงานแต่งงาน
อ่าฮะ
เราจะจัดงานประชุมหรือหา
อืม
supply ต่างๆ ยกตัวอย่างแค่ลูกโป่งง่าย ๆ เนี่ย
เออ
มันไม่มีส่วนรวมอย่างนี้ เพราะนั้นผมเรียกว่าตัวนี้คือ
เออ
pain point เลยที่เราอยากจะมาจับ หลังจากที่ผมไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเราไปเจอตัวอย่าง
อ๋อ อืม
เราเริ่มเห็นแล้วว่า ในหลายประเทศเนี่ย
ครับ
เขาเริ่มมีกันแล้ว
อ๋อ
เราเริ่มกลับมาศึกษาในตลาดในประเทศไทยดูว่า
อ่าฮะ
มันมีไหมแล้วถ้าเราทำได้ดียิ่งขึ้นไปกว่าเจ้าอื่นได้ไหม
อ่า
ตัวนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการทำ
อ๋อ
VenueE เลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็เลยเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างคนอยากจะจัดงานการตลาดหรือว่าอาจจะเป็นงานแต่งงานหรืออาจจะเป็นการนำเสนออะไรส่วนตัวส่วนบุคคลเนี่ยแน่นอนสถานที่ก็ไม่รู้เลยที่ไหนค่าใช้จ่ายเป็นยังไง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
กลุ่มคนจะไปหาจะไปฟังเราเป็นยังไงเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่
ใช่ครับ
VenueE เข้ามาแก้ไข
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
อ๋อครับแล้วตอนนี้แสดงว่าเรามองกลุ่มที่เราเข้าไป เป้าหมายเนี่ยเป็นกลุ่มไหนยังไงบ้างครับ
ตัวนี้เราแบ่งนะครับว่าพอเราเป็น Marketplace มันเหมือนตลาดนะฮะ
อืม ครับ
พอเรามีตลาดก็คือต้องมีพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็มีคนเดินตลาดด้วย
ใช่
นะครับผม เพราะนั้น Supplier หรือว่าตัว Partner ของเรานะครับที่อยู่บนเว็บไซต์นี่คือกลุ่มพวกสถานที่และผู้ประกอบการงานอีเวนต์ต่างๆ
อะฮะ อืม
ไม่ว่าจะเป็น catering
ครับ
ช่างแต่งหน้าหรืออะไรก็ตามที่สามารถประกอบงานอีเวนต์ได้
อะฮะ
อันนี้กลุ่มหนึ่ง
อ๋อครับอือฮึ
นะครับ แล้วกลุ่ม User หรือกลุ่มผู้ใช้งานเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ตอนนี้ ของเราจะเป็นกลุ่มที่เป็นบริษัทซะส่วนใหญ่เลย เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเราจับตลาดที่เป็น
อ๋อ
Target เป็น Business Event
ครับอืม
นะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็เริ่มพยายามที่จะ ขยายในเชิงกว้างนะครับเชิงเป็นในเชิง
อืม
horizontal
ครับอืม
ขยายไปสู่ตลาด งานที่เป็นงาน private มากขึ้นงานแต่งงานมากขึ้นด้วยครับซึ่งตัวนี้ปีนี้หลังจากที่เราได้รับ
อ๋อ อ๋อ
funding นะครับได้รับเงินลงทุนจากบริษัท
ครับ
Event Pop
อื
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้นำทางด้าน
ม
เป็นออนไลน์ ticketing สำหรับอีเวนต์ด้วย
การจัดอิเวนต์ อ๋อ
นะครับเราก็เลยมองเรื่องของ synergy ในการที่จะทำยังไงให้
อะฮะ อืม
2 บริษัทนี้เราสามารถที่จะ
อืม
ผมเรียกว่าเป็น accelerate new development แล้วกัน
อืม อืม
คือเราร่วมพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกัน
ครับอืม
นะครับผม
อา
แล้วเราก็มองตัวตลาด wedding เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อะฮะ อะฮะอืม
นะครับแล้วก็ขยายวงกว้างไป ตอนนี้ถ้าเป็นพื้นที่เนี่ยถ้าเป็นสถานที่จัดงานนะฮะเราจะมีแน่น
ครับ
ๆ เลยนี่คือในกรุงเทพนะครับ
อือฮึ
แล้วก็มีเชียงใหม่กับภูเก็ต
ครับ
แต่ว่าเรากำลังมองเรื่องของการขยายไปสู่ต่างจังหวัดมากยิ่งขึ้น
อ๋อ
นะครับ ผมพยายามอ้างอิงตาม MICE เขาเรียกว่า MICE Cities แล้วกันนะครับ
ใช่อืม
นะครับก็ตาม
อืม อืม
อัปเดตจากตัวสสปนหรือ TCEB ด้วย
ครับอืม
นะครับเพราะนั้นนี่คือปีนี้เราผม
อะฮะ
ในเรื่องของสถานที่เราต้องการขยายไปให้ครบ MICE City
อ๋อฮะ
อยากจัดให้แน่นเลย
ครับอืม
นะครับผมแล้วก็อีกมุมหนึ่งท่านในกรุงเทพเนี่ยเราอยากจับ
อะฮะ
ผู้ให้ประกอบการที่เกี่ยวกับอีเวนต์นี่แหละ
อะฮะ
พวก supplier catering ตอนนี้เราเก็บข้อมูลตัวนี้อยู่
อ๋อ อะฮะ
เราต้องการที่จะเป็นผู้นำที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ
อืม
ธุรกิจ Event VenueE and Supply เนี่ย
อื
ที่มากที่สุดในประเทศไทยให้ได้
ม ทีนี้การเข้ามาของแพลตฟอร์มของเราก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดการแข่งขันแบบไหนยังไงที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยทั้งในแง่ภาพรวมด้วยแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยอืม
จริง ๆ แล้ว ในตลาดเนี่ย
อืม
มีผู้เล่นอยู่แล้วนะฮะ
นั่นสิครับ
เราก็แยกกันระหว่างเป็นแบ่งกลุ่มนะครับ เป็นผู้เล่นที่เป็นกลุ่ม wedding เลย
อะฮะ
นะครับกับกลุ่มที่ใกล้เคียงกับเราก็คือว่ากลุ่มที่เน้นเรื่องของ business event
อะฮะ
นะครับแต่ผมคิดว่าจุดหนึ่งที่เราพยายามจะต้องฉีกตัวออกไปหรือ differentiate ออกไปก็คือการ
ครับ อืม
สำคัญมากผมว่ายังไงก็ตาม
อืม
<laughs> ในไทยก็คือว่าต้องเป็นธุรกิจบริการครับ
อืมจริง
เราต้อง add เรื่อง service ให้หนักเพราะเรามีหน้าตาที่เป็นเทคโนโลยี
จริง ครับอืม
นะครับข้อเสียของเทคโนโลยีคือ human touch มันต่ำมาก
ถูก
นะครับเพราะนั้นนี่คือเราต้องแข่งในเรื่องของการ
ถูก
service
อะฮะ
และลำดับที่ 2 ผมคิดว่าเรื่องของการ ความรวดเร็วในการ
อืม
develop new technology
อะฮะ
ซึ่งก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ว่าทำไมเราถึงต้องไปรับเงินลงทุนจาก Event Pop
อื ม อืม
เพราะตัวนี้เราคิดว่าเราจะ มีความแข็งแกร่งที่สุดในเชิงของเทคโนโลยีเมื่อเทียบกับคู่แข่งเจ้าอื่นๆ
อะฮะ ครับ
ผมคิดว่า 2 จุดนี้มันจะสามารถทำให้เรามี advantage ในการแข่งขันได้นะครับเมื่อเทียบกับเจ้าอื่นๆ
อืม อืม ครับคือที่คุณอามพูดมาถูกต้องเลยครับว่ามันภาคนี้เป็นภาคเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการ
ครับ
อีเวนต์คือการให้บริการซึ่งเทคโนโลยีเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เชื่อมกันเข้ามา
มา ใช่ครับ
แต่น่าสนใจตรงที่ว่าเทคโนโลยีอะไรที่จะก้าวขึ้นไปอีกที่มันจะล้ำมากกว่านี้อีกในการที่จะนำมาใส่แพลตฟอร์มของเราครับ
ตัวนี้นะครับ ผมจินตนาการถึงว่าวันใดก็ตามเนี่ยเราอยากจะให้ Event Space
อะฮะ
สักประเภทหนึ่งนะครับ
อือฮึ
พื้นที่จัดงานสักประเภทหนึ่งสามารถ ค้นหาและจองได้ง่ายเหมือนกับการจองโรงแรม
โอ้
อันนี้คือ vision ของเราเหมือนกันซึ่ง
อะฮะ
เราก็เป็นบริษัทแรกเลยที่สามารถทำเราให้บริการในเรื่องของ online booking สำหรับ Event Space
ครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ
ครับเช่น
จองโรงแรมเนี่ยเราจองเป็นวันใช่ไหมครับ
จริงอืม
ถ้าเราจอง Event Space ห้องประชุมเนี่ย
อะฮะ
ผมให้เป็นรายชั่วโมง เราจองเป็นรายชั่วโมง
อืม อืม
บนแพลตฟอร์มเราบางพื้นที่เนี่ย
อือฮึ
สามารถจองพื้นที่ห้องประชุมสัมมนา หรือแม้กระทั่งจองสตูดิโอเป็นรายชั่วโมงได้เลย
โอ้โฮ
นะครับคลิกเป็นรายชั่วโมงจองแล้ว payment จบบนแพลตฟอร์มเลย
เออ เหรอครับ
ซึ่งเราก็เป็นเจ้าแรกที่ทำอยู่
อ๋อถ้าก่อนหน้านั้นนี่คงจะยากเหมือนกันอาจจะจองเป็นวัน
นะครับ แค่จองคิดว่าเราจะไปหาห้องประชุมตาม office building เนี่ยแทบจินตนาการไม่ออกแล้ว
มันก็นึกไม่ออกแล้ว
ใช่ครับ
ว่าถนนเส้นนี้ตึกนี้อืม
ทุกวันนี้ เราไป crack งานหนึ่งมาได้คือใน office building จริงๆเขามีทั้ง Event Space ขนาดใหญ่
อ้อใช่
นะครับมีทั้งห้องประชุมเยอะแยะเลย
อือฮึ
แต่ว่าคนไม่มีทางรับรู้เลย เพราะว่า pain point ของด้านผู้ประกอบการเนี่ยของเจ้าของสถานที่คือ
เออ อะฮะ ครับ
เขาขาดช่องทางในการทำการตลาด
อ๋อใช่
นะครับ เขาต้องพึ่งพา Facebook เอ่ยเป็นห้องประชุมไปทำโฆษณาเฟซบน
ๆถูก
Facebook
จริงอือฮึ
น่าจะเริ่มต้นยากแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับไม่ทางที่
นั่นก็ยากแล้วใช่ไหมอ๋ออะฮะ
2 คือต้องทำเว็บไซต์ หรือต้องใช้
อืม
Google AdWords
ใช่
ซึ่งก็มี ผมว่ามี
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายมันสูง
อืม
และการค่าใช้จ่ายในการ manage มันด้วย
อืม
นะครับสูง
อือฮึ
เพราะนั้นนี่คือหลาย ๆ คนถ้าเราไป crack pain point แล้วเนี่ย เจ้าของสถานที่เขาถามว่า
ครับ
efficient marketing channel อยู่ไหน
นี่ไงอืม
นะฮะ เราเข้าไป solve ในจุดนี้ด้วย
ครับ
ถึงแม้ครั้งแรกเนี่ยผมมองในเรื่องของการแก้ไขปัญหาของ user นะครับคนใช้งานเอ๊ะจะจองมีความปัญหาตรงนี้
ครับ อะฮะ
ทำไปทำมาเนี่ยโอ้เราเริ่มเจอ pain point อันที่ 2สำหรับฝั่งสถานที่มันค่อนข้างชัดเลย
อ๋อ
ทุกคนอยากจะสร้าง revenue stream เพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับอืม
โรงแรมก็มอง event space เป็นอันหนึ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาได้
ถูก
เพิ่ม revenue stream ขึ้นมาได้
อา อือฮึ
แต่จะทำยังไงครับ
อืม
จ้างเซลล์เพิ่มหรือเปล่า
โอ้โฮ
ก็ต้องคิดเยอะนะฮะใช่ไหมฮะ
ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับอืม
ใช่ครับ เพราะนั้นนี่คือ เอ๊ะ เราจะลองทำการตลาดอันไหนดี
อือฮึ
จะเลือก content marketing ไหม จะเลือกทำอย่างไรดี
อืม อะฮะ
นะครับ เพราะนั้นนี่คือเราก็มาจับจุดตรงนี้ได้
ครับอืมอา
นะครับ propose ตัวเองให้มันเป็น new channel ที่มันต้อง efficient ด้วย
อืม
เมื่อเปรียบเทียบแล้วคือต้องทำได้ดีเทียบเท่า Facebook หรือ Google
อ๋อ
ตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ
ครับเพราะฉะนั้น VenueE ก็วางโมเดลนี้ไว้ชัดเจนแล้วและจะก้าวต่อไปในอนาคตด้วยสเกลที่มากยิ่งขึ้น
เอาไปแก้ปัญหา ครับ ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับทำไมเด็กหนุ่มรุ่นใหม่นี่พยายามถึงนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาจับเรื่องนี้จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าจะคิดจริงๆก็คือทำยังไงพื้นที่ที่มีอยู่เนี่ยได้ตังค์มากยิ่งขึ้นโดยผ่านระบบเทคโนโลยีที่เป็นอย่างนี้กับงานอีเวนต์ในแพลตฟอร์มของ VenueE นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพีรพัฒน์จิตศักดานนท์นะครับท่านเป็นประธานบริหารและผู้ร่วมก่อตั้งของ VenueE ในรายการ BTimes ด้วยนะครับขอบคุณครับคุณแวนครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับและทั้งหมดนี้คือ BTimes นะครับติดตามกันได้ใหม่สวัสดีครับ